อยู่ครับ อยู่ โอ้ย ปลานิลครับผมท่านผู้ชม บ่ถืกซ้ำ ปลาลอยครับ ลุ้นใหม่ครับผม สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ผมจารย์หลอดพาลุยคือเก่าครับ มาจอบยิงปลาครับ มาตรงไม้ลุ่มครับ ไม้ไผ่ ไม้ลุ่มไผ่ยิงปลานิลบ่ถืกครับผม เลยย้ายมาไม้ใหม่ครับ ครับ สภาพไม้ครับ น้ำแห้งครับ เขื่อนแตกครับผมท่านผู้ชม จักสิพ้อปลาบ่บุครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดนั่งดนแล้วครับ ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ครับ ปลาก็ได้ จั่งใดก็รอลุ้นรอชมกันไปเบิ่งครับผม ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ ไม้ใหม่ครับตัวนี้ครับ รอลุ้นรอชมครับผม ลืมบอกท่านผู้ชมครับ มากับบ่าววันครับ บ่าววันเพิ่นก็อยู่ทางเหนือพุ้นครับ อยู่ทางเทิงพุ้นครับ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งครับ ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับมื้อนี้ อยู่ครับ อยู่ครับผมท่านผู้ชม โอ้ย หลุด โอ้ย สายแล่นหลุดเลยครับ เสียดายครับ เสียดาย ใหญ่หนึ่ง โอ้ย ก่อใหม่ก่อน โอ้ย 2 โลแล้วครับ ปลานิลครับผม โอ้ย สั่นเลยครับ ครับ ครับ โอ้ย ลุ้นใหม่ครับ ลุ้นใหม่ โอ้ย อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ครับผมท่านผู้ชม อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ ครับ มาแล้วครับ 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 ใส่สวยครับ โอ้โหครับ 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 สูเป็นสูเลยครับ มาแล้วครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ ใส่สวยครับ อันนี้ครับผม นี่ครับ ใส่เกือบโลครับผม การเลยครับ กันต่อไปครับผม ขออนุญาตปลดครับ บ่โดนครับผม ต้องใช้ซีเมนต์ปลาค่อครับ เป็นยังไงครับ พรานบู
นะ
หมานบ่ โอ้ นี่ครับ ผลงานของไผครับ
ผลงานของพรานกอบ
โอ้ ของพรานกอบ
พรานกอบ
สองแต้มครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม ปลาค่อกับปลานิล มาพบพ้อกันโดยบ่ได้นัดหมายอีกแล้วครับ มื้อนี้
ครับผม บังเอิญครับ บังเอิญ
บังเอิญ
สินอนหลับปลา
ครับ ไม้ โอ้ ครับ งามเป็นงามเลยครับ ต้องใส่ยางสองเส้นนะนี่ ยิงจึงสิถึง
นะ
เสริมเลยครับทั้งหมด <laughs> สองเส้น
เบิ่งไอ้โก้เราเฮ็ดให้ไม้ผสมผสาน
<laughs>
จักไม้ตาลจักไม้อิหยังไงพุ่นนะ
ไม้ตาล ล่างไม้ตาล โอ้ งามเลย
จักแนวใดเราเฮ็ดของเรา
ยังบ่ทันได้ลงสีเลยนี่ ลงสีงามกว่านี้
ฮะ
เออ พอลงเลยนะ ครับ รอลุ้นรอชมกันไปครับผม ว่าสิโชคสิหมานอีกบ่ครับ ผมก็ได้แต้มหนึ่งวันยาเลยครับ หลุดตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง ชมผลงานบ่าววันครับตานี่ จักแต้ม จักแต้ม โอ้โห ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
ฝีมือขนาดครับ
ฝีมือขนาดเลย
น้อยๆ ก็ยิงถืก
น้อยๆ ก็ยิงถืกเนาะ โอ้ บ่าววันเนี่ย ฝีมือดีเลย แม่นคัก ของผมก็ได้แต้มหนึ่งครับ
ชมผลงานจารย์หลอดครับ
จะได้ตัวใหญ่หลุดไปโอ้ย
หลุดไปตัวหนึ่งก็
นะครับ ใส่กำลังกินดีเลยครับจำได้
ได้บ่ได้ตัวน้อย
รางวัลปลอบใจ ครับถ้าถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อครับกับทีมงาน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ